สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องก้องมหาราช ตอนนี้ท่านอยู่กับรายการของเข้าครัวเดี๋ยวใจ EP ที่ 18 ครับ EP ที่ 18 แล้วครับ EP นี้ก็เหมือนเดิมครับ เมนูง่ายๆ สไตล์ก้องมหาราชครับ วันนี้ทางเราขอเสนอเมนูไก่ต้มโค้กครับ ไก่ต้มโค้กนี้เป็นเมนูที่ง่ายๆ แต่ต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมสำหรับวัตถุดิบนะครับก็มี น่องไก่ติดสะโพกครับ ของผมใช้น่องไก่ติดสะโพก2ชิ้นนะครับ3เกลอครับ3เกลอของผมนี่ ใช้เป็นกระเทียมประมาณ5กีบพริกไทยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็รากผักชี3รากครับ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะครับ เกลือ1ช้อนชาแล้วก็ผักชีสำหรับแต่งหน้าครับ ส่วนนี้ก็น้ำโค้กครับ1ขวดเลยนะ โอเคครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมสำหรับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องมาหมักไก่กันก่อนนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรของแม่ผมนะครับ น่องไก่ติดสะโพก2น่องครับ ใส่ไปเลยครับ3เกลือครับ เกลือครับ ซีอิ๊วขาวครับ ล้างมือให้สะอาดนะครับ หรือว่าใครจะใส่เป็นถุงมือก็ได้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าครับ พอเรา ขยำหรือว่าคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากับเนื้อไก่แล้วนะครับ ก็ตั้งทิ้งไว้เล่นๆนะครับสัก10 นาทีครับ ครับท่านผู้ชม เมื่อเราหมักไก่ตั้งเล่นๆไว้ ครบ10 นาทีแล้วนะครับ ตั้งหม้อเปิดไฟครับ ไฟนี่เราจะใช้เป็นไฟกลางหรือไฟที่แรงกว่าไฟกลางก็ได้นะครับ ผมขอใช้แรงกว่าไฟกลางนิดนึงแล้วกัน ครับผมเมื่อตั้งหม้อแล้วนะครับ ตั้งปุ๊บ ใส่ไก่ปั๊บเลยครับ กวาดเครื่องลงไปหมดท่านผู้ชมนะ เปิดน้ำโค้กระวังนะครับ แล้วก็ น้ำโค้กครับ ใส่ให้พอท่วมไก่นะครับ โอเคครับ พอท่วมไก่แล้ว ปิดฝาได้เลยครับ น้ำโค้กก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผมตอนนี้ไก่ต้มโค้กของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ จากที่ผม ต้มมันไว้นานถึง40 นาทีนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปเราไปจัดจานกันเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ไก่ต้มโค้กของเรา หน้าตาสีสัน น่ารับประทานครับ ต่อไปเราไปทำการชิมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมไก่ต้มโค้กของเรานะ ชิมกันเลยครับ น้ำเองนะเนื้อไก่ครับ นี่นะครับ ไก่นี้นะครับมีความ นุ่ม ชุ่มลิ้นนะท่านผู้ชมนะ มันก็ อร่อยนะครับแต่ผมไม่ค่อยคุ้นชินลิ้นเท่าไหร่นะเพราะไก่ต้มโค้กนี่เป็นเมนูที่ผมไม่ค่อยได้ทานบ่อยนะแต่ว่า มีความหวานของโค้กอยู่แล้วครับก็อร่อยในอีกรูปแบบหนึ่ง เมนูไก่ต้มโค้กก็เป็นเมนูง่ายๆ สไตล์ก้องมหาราชกินหอก็ได้กินบ้านก็ดี วิธีทำก็ไม่กี่ขั้นตอนครับ ก็ขอฝากเป็นอีกหนึ่งเมนูในใจของท่านผู้ชมแล้วกันนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก้องมหาราช ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ ให้เยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับผม